สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษกรไพเพชรศักดิ์ นายพิชากร รุ่งโรจน์นิมิตชัย และนางสาวพนัชกรยอดยิ่ง พวกเราทีม Rice Man on the Rice Job มาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ โมเดลธุรกิจของพวกเรามีชื่อว่า l i c e r y ค่ะ l i c e r y เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายข้าวพรีเมียมแบบ Guild System โดยมี Target เป็นผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะมีแบรนด์ข้าวเป็นของตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ก็คือสามารถซื้อขายข้าวพรีเมียมได้บนแพลตฟอร์มของ l i c e r y ค่ะ เราได้เสนอไอเดีย Ricery ให้กับโรงสีกว่า สามสิบ โรงสี และจัดสัมมนา Ricery ให้กับชาวนากว่า สองร้อย ครอบครัว โดยที่โรงสีที่อยู่ในเครือของ Ricery จะได้รับกำไรมากกว่า และชาวนาที่ขายข้าวให้ Ricery จะขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่สูงกว่า และยังเป็นการสนับสนุนให้ชาวนารุ่นใหม่ผันตัวกลับมาทำนามากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ